สวัสดีครับ คลิปนี้น่าจะเป็นวิธีการเซตค่า render Vray 5 นะครับ ก็จะเป็นคลิปเดียวจบนะครับทำ ก็คือเซตครั้งเดียวสามารถ ที่จะ render test แล้วก็ render จริงได้เลยนะ ก็คือเวลา Vray 5 เนี่ยเขาทำมาให้แบบว่า ทำมาให้ทำใช้ง่ายขึ้นนะ ก็เริ่มเลยกันนะ เราก็เข้ามาตรงนี้นะ render setup ก็จะเป็นหน้าต่างเมื่อกี้ก็จะขึ้นมา เป็นหน้าต่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ไปที่ Vray 5 นะครับ ปึ๊บ จะใส่เข้าไปนะฮะ ก็เป็นตัวนี้ หน่วยใจตรงนี้ก็เหมือนกันนะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้ตรง common เนี่ยอันแรกนะครับก็คือ common เราจะปรับอะไรบ้างก็คือ เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ single frame ว่าภาพนิ่งเราจะ render เฉพาะ เฟรมเดียวนะก็คือ single frame ส่วนตรงนี้จะเป็นเรื่องของ animation แล้วนะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับเรา ก็ ถัดมานะก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ Area Render มีอะไรบ้างก็คือจะเป็น View Render ทั่วไปก็จะเป็น View นะครับ ตรงนี้ Render Select ก็เวลาเราจะ Render แล้วก็ Select แค่นี้มันก็จะ Render ให้เฉพาะ วัตถุนะฮะ ตัวนี้ Region ก็จะเป็นการ Render ซ่อม พอกดปุ๊บก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะ ก็สามารถเลื่อนได้เราจะซ่อมไหนก็เลื่อนเอานะ ปรับเอา นี่ก็เป็น Region ต่อไปจะเป็น Crop นะฮะ Crop ก็ เหมือนกันนะแต่ว่า เวลา Render เนี่ยมันจะ Render เฉพาะตรงนี้ มันจะ crop render มาเลยนะ แต่ถ้า Region เนี่ยมันจะ มีขอบสีดำหรืออะไรก็ว่าไปนะตรงที่มันเคย render แล้ว แต่มันก็จะ render เฉพาะก็เต็มเฟรม คือเรากำหนดขนาดข้างไหนมันก็จะ render เต็มไปเลยนะฮะ อันนี้ก็คือ region ก็ ต่อไปก็จะเป็นตัว output size นะ output size เนี่ยเราก็ มันก็จะมี preset ของมัน ก็เลือกเอาได้เอาแบบไหนนะ HD ก็ได้หรือว่า อะไรก็ว่าไปนะ กำหนดขนาดก็คือกำหนดขนาดภาพ ว่าจะ render ขนาดภาพเท่าไหร่ ก็เซตไป ตรงนี้ก็เป็นขนาดภาพเราก็ตั้งไปเลยนะ กี่พันแล้วก็จะ render กี่พิกเซลก็ว่าไป Image Aspect จะเป็นการกำหนด กรอบของเฟรมนะ ก็คืออัตราส่วนของภาพอ่ะ อันนี้1 ต่อ 1ก็ปรับเอานะ ถ้า 1.33 เนี่ยก็เป็น4 ต่อ 3หรือจะไปกำหนดตรงนี้เลยก็ได้ แต่ถ้ากำหนดตรงนี้แล้วเนี่ย พอ ล็อกไปแล้วเนี่ยเราก็กำหนดภาพได้เลยขนาดภาพได้เลย common หลักๆก็จะมีแค่นี้นะ เพราะว่าส่วนอื่นเขาจะติ๊กไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะ ที่จำเป็น พวกนี้ก็ เขาก็ติ๊กมาให้แล้วนะ พวกเอฟเฟกต์พวก displacement เนี่ย ก็อันนี้ก็ข้ามไปเลย นะ ไปที่ Vray Vray เนี่ย ก็มาดูอะไรบ้างก็คือมี Frame Buffer Buffer เนี่ย เราจะใช้ตอนที่เราจะเซฟภาพ เราก็ติ๊กตรงนี้นะฮะ Separate Render Channel แล้วก็ไปกดดูไข่ไอ้ตรงไข่จุดๆเนี่ย ตั้งโฟลเดอร์แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไปเลย วิธีเซฟไฟล์นะ ที่ใช้ผมใช้บ่อยก็คือใช้ไฟล์ทิปนะ ก็เวลาเซฟ ปุ๊บแล้วก็ กด Store Alpha Channel ไว้ด้วยเนี่ย แล้วกดโอเค Store Alpha Channel เนี่ยเราสามารถที่จะไปโหลด เอาตัว Alpha นะใน Photoshop ได้ นะ ก็ตามนี้เลย Global Switch ก็เซตตามนี้คือเขาเซตมาให้แล้วนะ ส่วนที่จำเป็นอ่ะ ถ้าไปดูลึกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีAdvanced เนี่ยมันก็จะมี ให้ติ๊กนะว่า มีอะไร Displacement Light Shadow Hidden Light เวลา render เราก็ต้อง render ทั้งภาพอยู่แล้วนะ เราติ๊กให้หมด ก็อาจจะมีตรงนี้ที่ต้องดูก็คือ Overwrite Depth เนี่ยคือการสะท้อนไปมาของ Reflect นะ Reflection ถ้ายิ่งเยอะมันก็คือปล่อยให้มัน render ไปเลย แต่เราเซตมันเนี่ยมันก็จะ กำหนดมันว่าจะให้มันเด้งกี่รอบนะ ก็คือยิ่งน้อยมันก็อาจจะ render เร็วขึ้นนะฮะ <coughs> Override Material เวลาเราจะใช้เนี่ย เมื่อจะ render ขาวทั้งภาพเนี่ย แล้วก็เอา Material มาใส่ในนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปใส่ ไม่ต้องเซตใน scene จะ render เป็น Material สีอะไรก็เอาเข้ามาใส่ในนี้ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้ เปิด Material มันค้างอยู่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ค้างอยู่นะ เพราะเวลาเปิด Material ที่มันซ้อนๆกันมากเนี่ยมันจะค้างอย่างเงี้ยแหละ Slot Material เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวใช้แบบนี้นะ ก็คือมันชินมากกว่า สมมติว่าเราจะเอา ตัวนี้มาใส่ แมทสีขาวมาใส่เนี่ย เราก็ลากเข้ามาเลยนะ มาลากเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะ render ให้ทั้งเป็นสีขาวทั้งภาพนะ matte อะไรไม่สนแต่ว่า เราก็เอามันจะ render ตาม matte นี้เท่านั้นนะ ก็คือนี้ก็คือส่วนนี้ ต่อมาก็คือ start IPR start IPR ก็เหมือนเปิด frame buffer ก็คือเหมือนเขาจะ render test มาให้นะ ก็คือตัวนี้ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวไว้ก่อนนะไอตัว frame buffer เดี๋ยว ค่อยสอนไปคลิปต่อไป อันนี้เซตค่าก่อน Progressive ตอนนี้ Vray 5 เนี่ย เราใช้ Progressive เป็นหลักนะครับ เพราะจากเมื่อก่อนที่จะใช้ Bucket เพราะว่า Progressive เนี่ยจะ มันคือมันใช้มันเล่นกับ Light Mix ได้ ก็จะเป็น ก็ตอนนี้ก็จะใช้ Progressive กันหมดแหละ ถ้าไปดู Corona ก็เหมือน Copy ของมันมา คือมันใช้ง่ายกว่านะ ตัวนี้เราก็เซตไปที่ Progressive นี่แหละ ไม่มีอะไร Render Mask Render Mask มันคล้ายๆกับไอ้ยังไงอะคล้ายๆกับ Region อะถ้าเรา select เงี้ย mask ตัวเนี้ยมันจะขึ้นมาแต่ว่ามันจะเกิด mask เป็นตัวนี้เป็นสีขาว แล้วข้างหลังจะเป็นสีดำก็คือเราสามารถที่จะโหลดอัลฟาของมันอัลฟาของมันได้นะ เฉพาะตัวนี้คือหลักๆแล้วก็ติ๊ก none ไปนั่นแหละนะครับเพราะว่าเวลาติ๊ก mask ของ selection เนี่ย select เนี่ย มันจะมีขอบ anti align ที่ไม่สวยเนี่ย อันนี้จากการที่ลองใช้นะครับ ใช้จริงใช้มาบ่อยแล้วก็ผลสรุปก็คือเปิด none ไว้นั่นแหละ Progressive Image Sampler ก็คือมันจะกำหนด Subdivide นะ โดยปกติผมก็จะตั้งที่ 100นั่นแหละ หรือถ้าจะให้มันไวหน่อยก็จะลดลงมาสัก 20 อะไรเงี้ย Render Time นี้จะเป็นตัวที่ ตัวกำหนดเวลาได้นะว่าจะ render ให้มัน render กี่นาที กด 5 นาทีมันก็จะ render แค่ 5 นาทีแต่ความละเอียดก็จะตามนั้นนะฮะน้อยเนี่ยก็คือยิ่งน้อยมันยิ่ง render นานนะแต่เราก็ต้องการความละเอียดอยู่แล้วนะก็ติ๊ก 0.01 ก็ได้ 0.02 อะไรว่าไปอ่ะImage Filter นะฮะเราจะใช้ตัวนี้จะเป็นการเล่นกับเรื่องของ Anti Align นะฮะคือขอบของภาพ โดยหลักที่เขาเซตมาก็ตอนนี้ก็จะใช้อยู่ 2 ตัวนะฮะก็คือ Vray เนี่ย Lanczos Filter กับ Michel อะไรเนี่ย ก็จะใช้ 2 อันนี้นะฮะ <coughs> คือขอบมันจะไม่เหมือนกันอะ Anti Align แต่หลักผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ Global DMC ก็ไม่มีอะไรก็ติ๊กไป Environment จะเป็นการเซต เปิด บรรยากาศนะครับ สมมติว่าถ้าเราเอาภาพนี้มาใส่เนี่ยมันก็จะ render ตามบรรยากาศของมัน เดี๋ยวพวก render บรรยากาศเดี๋ยวจะเป็นในคลิปของการเซตค่า render บรรยากาศ Vray sky แล้วก็ Vray HDRI นะครับ ตัวนี้อย่าไปเดี๋ยวไปคลิปต่อไป ต่อไปเป็น Color Mapping ก็ ตัวนี้เขาจะเซต Reinhard มาให้นะ Reinhard มันจะมีความ burn มีความ burn ก็อันนี้ก็แล้วแต่มันอยู่ที่ contrast ของมัน ถ้า Reinhard แนะนำว่าอาจจะใช้สัก 0.5 นะครับ แต่ถ้าเกิด คือผมจะใช้สองตัวก็คือ Reinhard กับ Exponential นะ Exponential เนี่ยจะภาพมันจะเป็นสีแบบกลางๆหน่อย คือเราสามารถไปดึงได้ใน Photoshop พวก Contrast เนี่ย ก็เลยไม่ค่อยได้ เน้นกับ Color Mapping เท่าไหร่ แต่สีอ่ะสีมันจะสดพวกเนี้ย Reinhard เนี่ย ไปตั้งหนึ่งเนี่ยสีมันจะ burn เลย เดี๋ยว render ก็จะเห็นนะ ก็ มันจะตั้ง 0.5 ถ้าเกิดจะใช้ นะครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปแต่ง Photoshop ต่อ ไอตัว Vray ก็จะมีแค่นี้ มีอีกลืมไป ตัว Camera เนี่ยจะเป็นเวลาเราจะใช้เปิด DOF นะก็ติ๊กตรงนี้ เปิด motion blur ก็ติ๊กตรงนี้นะ แต่ส่วนมากภาพนิ่งเนี่ย เราใช้ depth of field ก็ต้องติ๊กตรงนี้ ถ้าเกิดเปิดใช้นะ แต่ถ้ายังก็ไม่ต้องติ๊ก ติ๊กออกไปก่อน พวกเนี้ย พวก เขาเรียกอะไรอะ exposure เนี่ย expose เนี่ย ผมก็ไม่รู้อ่านยังไงนะ ก็ไม่ต้องใช้นะ ว่าไม่ต้องใช้ดีกว่า เพราะว่าการเล่นกับ expose ของ 3D เนี่ยมันค่อนข้างคุมยากนะ คุมไม่ดีมันก็จะ burn ไม่สวย มันต้อง match กับ แสงอะไรด้วย เพราะมันต้อง match กับพวกค่าแสงที่เอามาใส่ ทางที่ดีก็ปิดไปเลยดีกว่าผมว่ามันคุมง่ายกว่านะ ก็ ตรงนี้ก็คือไม่มีอะไร รู้ว่า ถ้าเปิด Depth of Field ก็ติ๊กนี้ จบนะฮะ ไปที่ GI นะครับ GI เรา คือ Vray 5 จะใช้ Brute Force เป็นหลัก นะก็คือติ๊กตรงตามนี้เลย High Cat แล้วก็ อยากให้มันอะไรละเอียดมากก็ตั้งสัก 2,000 ก็ได้ นะครับ แต่จริงๆ 1,000 ก็อยู่แล้วนะ มันก็อยู่แล้ว Caustic จะเป็นเรื่องของน้ำนะ อย่างสระน้ำเนี่ยถ้าเปิด caustic ก็จะมี เขาเรียกอะไรเอฟเฟกของแสงที่ตกกระทบ ก้นสระที่มันยิบยิบยิบอ่ะก็ใช้ตัวนี้ แต่ก็ คอมก็ต้องถึงกันนะเพราะว่ามัน render นาน ก็ถ้าเกิดอยากลองก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็น caustic แต่ปกติก็จะปิดไปนะเพราะว่า มันอาจจะ render นานนะ ไปที่ setting นะครับ setting เนื่องจากว่าเราใช้ progressive การ render มันจะเป็นยิบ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 อย่างเงี้ย เมื่อก่อนจะเป็น bucket นะ bucket มันก็จะเรียงเรียงเรียงกันมา ก็คือตัวนี้แหละ ตัวนี้นะ bucket เปิดจาก ช่องสี่เหลี่ยม มันก็จะ render ไล่มานะ เปิดให้ดูได้ ใช้ bucket มันเป็นช่องๆขึ้นมา กดอย่างเงี้ย เป็นช่องๆขึ้นมาอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือ render แบบ bucket จะเป็นแบบนี้ ก็คือตรงนี้แหละ จริงๆส่วนนี้ไม่มีอะไรนะถ้าเกิดเราใช้ progressive ก็คือจบเลยไม่ต้องเปิดอะไร มาดูตรงนี้ดีกว่า render element render element ก็คือเราสามารถ นะ render element ก็คือเราจะ เอา part ของพวก อะไรอะ part พวก render ID wireframe เงี้ยถ้าเกิดเราใช้นะเราก็ add เข้ามา แต่หลักๆเนี่ย เราจะใช้ Light Mix นะ ส่วนหลักที่ต้อง add มาเลยก็คือ Light Mix กับ Denoise นะ Denoise เป็นตัวนี้นะครับ นี่ Vray Denoiser เนี่ย ครับ Light Mix ก็ Light Mix ถ้าจะใช้ก็เปิดขึ้นมาก็ได้นะครับ อาจจะลองเล่นแต่ว่าตัวนี้อันดับหนึ่งก็คือ Denoise มันจะเกลี่ยให้นะ ถ้าเกิดเราเป็น render แบบ progressive มันต้องใช้ตัวนี้ Light Mix ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ถ้าเราติ๊กมานะ แต่เราเอาออกปุ๊บ ตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นนะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่ขึ้น เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้แอดเข้าไปนะ มันก็จะไม่ขึ้น ก็มีอันนี้นะ denoise ที่อื่นที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็นพวก diffuse filter specular นะ ที่ผมใช้บ่อยก็คือ specular reflect white color เนี่ยก็ตามนี้เลยที่ผมแอดมาเนี่ย หลักก็จะตามนี้นะฮะพวก element ก็ setting ของ Vray 5 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หมดแล้ว มาทวนอีกทีนะครับ ทวนอีกทีหนึ่งก็ <coughs> ส่วนนี้เป็นเซตภาพ เซต ขนาดภาพ aspect ขนาดกรอบเฟรมนะ ส่วนนี้ common Vray ก็ มาติ๊กตรงนี้ มาใช้ตรงนี้ frame buffer นะครับ แล้วก็ เปิด progressive อันนี้ ตั้งเป็น0อันนี้เป็นเลือก อันนี้ ฟิลเตอร์จะไม่เหมือนกันนะฮะลองเล่นดูแล้วกัน มันจะไม่เหมือนกัน บางอันก็จะแตก บางอันก็จะไม่ค่อยคมอ่ะ ผมก็ใช้อันนี้นะ หลักๆก็ใช้อันนี้ เปิด element ก็ เป็นเรื่องของบรรยากาศนะครับ ก็เป็นส่วนนี้ Camera ก็ปิดไปก่อน Exponential Color Mapping ก็ใช้ Exponential GI ก็เป็น Brute Force นะ ก็ค่าตามนี้เลย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร แล้วก็ add element ก็จบนะ หมดแล้วไม่มีอะไร จริงๆแล้วเนี่ยพอมัน Vray 5เนี่ยพอเปิดมาเนี่ยแทบจะ render ได้เลยนะฮะ เพราะว่าเรา assign เข้ามาเนี่ย assign ปุ๊บ assign Vray 5เนี่ยปุ๊บ มันจะ ก็ดูค่าให้มันเป็นไปตามเนี้ย ก็สามารถที่จะ render test ได้เลย โอเค ก็เดี๋ยวจะ render test ให้ดูนะ ว่า render มาเป็นยังไง เมื่อกี้เราใส่ตัวนี้ไปฮะ ใหม่ก็จะเป็นสีขาว เดี๋ยวใส่ บรรยากาศไปก่อน อันนี้เดี๋ยวผมไว้ไปสอนนะอันเนี้ย ในคลิป ไอ อะไรอะ คลิป render บรรยากาศ Vray แล้วก็ HDRI Vray sky แล้ว HDRI เนี่ย คือมันก็จะเป็น มันก็จะ render ได้แล้วนะอันเนี้ย ก็ ถือว่าจบ เนี่ย แล้วก็ ถ้าติ๊กออกนะเอานี้ออก ติ๊กนี้ออกนะ ลอง render ดูนะ คือถ้า test เราใช้ตัวนี้นะ ใช้ตัวนี้ เราจะเห็น map เห็นอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า setting คือหลักแล้วเนี่ย ก็เซตแค่นี้แหละ render ได้ทั้ง render จริงทั้ง render test นะ เวลาจะ final แล้วก็ไปใส่ เพิ่มนี้เอานะว่าเราจะ render ขนาดเท่าไหร่ ก็จบ งั้นก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ